ก็ดีมากเลยนะครับ ได้มีโอกาสเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลที่ผมเองก็คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กจนโต เพราะว่าผมก็อยู่กับฟุตบอลไทยมาตั้งแต่เล็กๆเลย เพราะคุณพ่อเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาอาวุโสด้วยอะไรเงี้ย ก็เห็นทุกคนแล้วก็ทุกคนก็คือมีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลมาหมดเลย แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้ได้มาแชร์กันจริงๆเรื่องพวกนี้ที่เราคุยกันมันไม่ได้เพิ่งคุยกันเมื่อวันสองวันนี้เราคุยมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วตั้งแต่ผมอยู่ทีมชาติอยู่อะไรเพิ่งขึ้นตั้งแต่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาจนมาแบบจนจนเลิกมาแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆที่ยังพูดคุยกันอยู่
ไทย พี บี เอส สุดยอดมากที่
ซึ่งตรงนี้ปัญหาพวกนี้ผมว่า
กู้หน้าให้สื่อมวลชนไทย
มันควรจะต้องได้รับการแก้ไข
เพราะไม่มีใครไปเลยครับ
ให้ดีขึ้นได้แล้วอะไรเงี้ยคือตอนนี้
ไป
ผมมองว่ามัน
มีแต่ไทย พี บี เอส ไปเจ้าเดียวครับ
เรายังยังคงทำงานกัน คนละสัดคนละส่วน
เดี๋ยวก็ดีนะไปมันโอ้โหทัวร์นาเมนต์ระดับชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็สิ่งที่ คนที่เข้ามา คุมบังเหียนของฟุตบอลไทยเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ เหมือนก็ยังไม่มีความรู้ความชัดเจนในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของฟุตบอลไทยจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
โชคดีโชคดีที่
ไม่ได้อยากที่จะไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาฟุตบอลไทยจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มันมันภาพที่เห็นที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
โชคดีที่ผลงานดี คือมันโชคดีที่ว่า มันมีคนซื้อลิขสิทธิ์แล้ว
คือผม
ทีนี้ต่อไปลิขสิทธิ์มันจะได้มีคน
คนต่อไปที่จะเข้ามาก็อยากให้เป็นคนที่ อยากจะพัฒนาฟุตบอลไทยจริงๆไม่ได้มี
ไม่งั้นมันก็จะ
อะไรที่อยู่เบื้องหลังที่จะเข้ามาเนี่ยเพราะว่า
เก้าเก้าบาท
ผมว่ามันเป็น สิ่งที่เรา ทุกคนอยากจะเห็นนะทุกคนอยากที่จะเข้ามาทำให้มันดีขึ้นช่วยกันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทำให้มันให้มันให้มันโปร่งใสแล้วก็
ช่วงเดียว
มีความตั้งใจที่จะพัฒนาฟุตบอลไทยจริงๆเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
ซีเกมที่โคราช
อย่างที่พี่พี่เบิ้ลบอกหรืออาเหม็นพูดใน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 ข้างในนะว่ามันไม่ใช่คุณไม่ต้องเข้ามาแก้มาอะไรคือแค่มาสานต่อสิ่งที่มันมีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นตอนนี้รากฐานทุกอย่างมันดีอยู่แล้วเราทำไงให้มันดีต่อต่อไปเนี่ยอย่าให้มัน
ปีห้าศูนย์ พอฝึกงานเสร็จเรียนจบแล้วมานี่คือ
ให้มันตกอย่างเช่นเรื่องของราคาลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าทุกคนทั้งแฟนบอลทั้งอะไรต่างๆเขาก็พร้อมจะ support อยู่แล้วอยู่ที่การบริหารจัดการของของ คนที่เป็น หัวเรือใหญ่จริงๆอ่ะที่เขาจะมาทำตรงนี้ครับคือมองว่าเอออยากให้มัน ให้ทำเรื่องของการพัฒนาจริงๆให้มองเรื่องนี้กันจริงๆ
เก็บไว้ที่เด็ก
ในมุมมองของลีซอเองถ้าสมมติตัวเองเป็นนายกสมาคมอยากจะแก้อะไรก่อนเลยครับ
โอ้โหมันเยอะมากเลยแก้อะไรก่อนเนาะ คือถ้าจะเป็นผมผมก็จะมองเรื่องของถ้าผมเป็นนักนักฐานะของนักเตะนะครับก็
ครับ
จะมองเรื่องการพัฒนาเยาวชนหนึ่งสองคือเรื่องของพวกเอ่อ อะไรที่เป็นภาพใหญ่ๆอย่างเช่นไทยลีกอะไรเงี้ยเรื่องของการแข่งขันการจัดการแข่งขันการที่ เอ่อสมาคมฟุตบอลเนี่ยจะต้อง อยู่เหนือกว่าทีมสโมสรต่างๆไม่ใช่สโมสรต่างๆมันอยู่เหนือสมาคมเราสามารถ มาจัดการหรือวางแผนหรือว่าสั่งนู่นนี่นั่นได้เนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้ถ้าสมาคมยังไม่ใหญ่พอที่จะคุมสโมสรได้เนี่ยโอกาสที่ทำงานให้มันประสบความสำเร็จได้ทั้งทีมชาติทั้งสโมสรมันยากครับอย่างที่บอกผมก็เห็นด้วยกับเรื่องการที่เอาไทยลีกออกจากสมาคมแล้วก็ตั้งผู้บริหารขึ้นมาเองเลยแล้วก็ดูแลกันเองเนี่ยผมว่าอันเนี้ยทำเหมือนที่อย่างพรีเมียร์ลีกเขาทำอะไรอย่างเงี้ยหรือต่างประเทศเขาทำผมว่ามันก็จะดี ครับผม
ครับผม
อ๋ออีกอย่างหนึ่งอยากอยากเสริมเรื่องนี้มากเลยเรื่องของโควต้านักเตะอาเซียนครับ
ครับ
คือผมไม่ควรให้มีแล้วตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่ามันจะตัดโอกาสนักบอลไทย
สอง
ไปอีกหลายคนเลยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า
ทัวร์ลงไป
ไอ้ตรงนี้ไม่ควรจะมีแล้วควรจะต้องใช้นักเตะไทยและพัฒนานักเตะไทยหรือว่าสมาคมเองเป็นคนกำหนดเลยว่าต้องมีนักเตะระดับรุ่นเท่านี้อยู่ในทีมแต่ละสโมสรเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดต่อไประดับเยาวชนให้ไปสู่ระดับทีมชาติที่มันสูงขึ้นของของนักเตะระดับที่มันเป็นระดับเยาวชนขึ้นไปอะไรเงี้ยให้โอกาสพวกเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
เชิญพี่เบิ้ลต่อเลยฮะพี่เบิ้ลครับ
ครับ
ต่อเลยฮะ
ไหนบอกรีบ
สาม